มาเต็มคาราเบลเอ้ยเล่นได้อยู่นะตัวเอง คูณ5ด้วย โอ้โหน้ำเงินมาเต็มแผงอุ้ยสุดจัดเลย โอ้โหเอาเรื่องเลยตัวเองรอบ
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเต็งติมอยู่กันที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะคะติมเล่นค่าย PG เล่นเว็บ messiblue เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำ1บาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญไม่ต้องทำ turn นะคนมาเดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะตัวเองในนี้มีสมาชิกกว่า600คนนะคะมีเฮียบอยพี่แคลลี่มีไอติมแล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะเวลาใครแตกเกมไหนเขาก็จะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบนี้ตัวเองวันนี้สาวถ้ำมาแรงมากๆเลย bet บาทเดี๋ยวติมขออนุญาตตามหน่อยนะคะใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกแบบนี้จิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีก็ได้นะตัวเองติมย้ำนะตัวเองติมแจกทุกวันก่อนเที่ยงคืนวันนี้ขอ6คนไปเลยเน้นๆเดี๋ยวติมจะเป็นคนสุ่มเลือกเองนะเต้ามาเดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่าวันนี้ติมมีทุน10บาททุน10บาทนี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเดี๋ยวขอลองหน่อยเพราะว่ามีคนในกลุ่มบอกว่าให้ลองทุน10บาทดู วันนี้ขอไปเลย bet บาทสัก10หมุนโอ้โหกู ตายนี่ไง10จะรอดไหม โอ้โหยังไง แถว2ลุ้นยากเกิน โอ้โหไอ้เต้า รอดไหมก่อน รอดหรือล่วงเอานี่ไงมาเต็มคาราเบลเอ้ยเล่นได้อยู่นะตัวเอง คูณ5ด้วย โอ้โหน้ำเงินมาเต็มแผงอุ้ยสุดจัดเลย โอ้โหเอาเรื่องเลยตัวเองรอบนี้นะคะได้มา284บาท70สตางค์นะตัวเองอีก3หมุนสุดท้ายมาถ้ามันบอกเพิ่มไปติมจะเล่นไล่เบ็ดไปเรื่อยๆเลยนะตัวเอง สาวถ้ำมาแบบไม่จกตาเอาวายมาคู่อีกเยโด วายมาคู่ โอ้โหเอาเรื่องเลย เกินปุยมุย รอบนี้นะคะได้มา520บาท35สตางค์นะทุกคนมาหมุนสุดท้ายขอลองเล่น bet 3แล้วกัน bet 3 bet 3ไป50หมุนนี่ไง bet 3 50หมุน ขอเดือดเดือดไปเลยลูกเพ่เอาละมาครึ่งแผง โอ้โหหน้าชมพู หน้าชมพูสุดจัดรอบนี้ค่ะได้มา658บาท5สตางค์แล้วเต็งโอ้โหเบื่อจังเลยอะคำว่า5สตางค์เนี่ย คูณ2แถว3ไม่ไหลต่อ หน้าแดงไหลต่อแถวนี่ไงหน้าแดง โอ้โหคูณ3รอบนี้มาครึ่งแผง เอาเรื่องจัด มา42หมุนสุดท้าย คูณ2นี่ไงเคช่องแรกเลยแถวแรกโหมาแบบอลัง อุมาสับไปหนึ่งทีนี่ไงคูณ5โอ้โหน้ำเงิน เขียวอุ้ยเขียวรอบนี้มายกแผง เขียวรอบนี้มายกแผงเลยเต้ารอบนี้นะคะได้มา651บาท75สตางค์ทุกคนอีก40หมุนสุดท้ายมาไหลไปดิโอ้โหอย่าหมุนทิ้งนะหมุนทิ้งที่ใจเสียเลยใจไม่ดีเลยเต้า โอ้โหอะไรอะ โอ้หมุนทิ้งหลายไม้เกิน ปุยมุย อุ้ยนี่ไงเคมาอาเจไหลต่อแถว3เจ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 ไม่มาวะ รอบนี้นะคะได้มา63บาท60สตางค์นะตัวเองเบส3ก็ไหลได้อยู่เด้อไหลดีเอาม่วงม่วงม่วงคงขอม่วงนี่ไงม่วงแถว3เคนี่ไง10โอ้10 10ไหนวะเขียวดิโอ้โหพูดก็ติดอ่างอยากจะพูด มาอีกแล้วน้ำเงิน วันนี้ตัวแพงเข้าสนั่นเลยเต้า คูณ7ด้วยเยดโจเป็นไง เบ็ด3ก็มีหัวใจ โอ้โหคูณ9นะรอบนี้นะคะได้มา645บาท60สตางค์นะตัวมา28หมุนสุดท้ายนี่ติมบวกสนั่นเลย เจแถว3ไหลต่อเจแถว3มาไหลต่อ อู้หูเอเข้าสนั่น เจแถวโอ้โหเจแถว2เนี่ยหน้าทองอุ้ยหน้าทองไม่ขอสักขอแบบสักเต็มเต็มแผงเลยไหมอุ้ยน้ำเงินมาอีกแล้ว เกินปุยมุย scatter ทรงนี้ใหม่แล้วทรงยังแบ๊แซดยังบอยไหมมึงกูบอกแล้วโอ้โหเข้าฟรีเต้า รอบนี้นะคะได้มา97บาท35สตางค์มาเข้าฟรีอีกแล้ว หูยสาวมาแรงแซงทางโค้งเลยมาแรงยิ่งกว่าติมก็สาวถ้ำนี่แหละตัวเองมา10หมุนคูณ2นะคะ เคไม่ไหลต่อละนี่ไงเจมาแทนกูบอกว่าลุ้นเคแม่งเจเข้าเฉย แน่อีก7หมุนยังหมุนทิ้งไม่เข้าทั้งทีเอ้ยหน้าม่วงมาว่ะ ม่วงก็มาในต้าคูณ6ได้มา18บาทโอ้โหชื่นใจเลย18บาท โอ้โหไม่ไหลต่อเอาเหลืออีก3หมุนสุดท้ายนี่ไง โบไปดิวายแถว2วายแถว2น้ำเงินน้ำเงินนี่ไง อุ้ยเกินกูลุ้นน้ำเงิน เข้าแค่เคตัวเดียวโอ้โห คูณ14 scatter มาอีกแล้วทรงนี้ มาไหมน่าเห็นไหม ไม่มาแล้วทำทรง อีกตัวเดียวโอ้โหเขียวมาเต็มคาราเบลเลยลูกพี่ เขียวมาเต็มคาราเบลเป็นไง เป็นไงเข้าฟรีในฟรี โอ้โหเกินไปมุ้ยรอบนี้นะคะได้มา276บาทนะตัวเองไอ้ฟรีในฟรีด้วยเป็นไง เอาเรื่องเลย เข้ามาแล้วบวกให้ด้วยนะจ๊ะสาว เข้ามาบวกให้ด้วยแล้วลูกพี่นั่นไงหมุนทิ้งไง ยังไงหน้าทองหน้าทองแถว2ยังไงอุ้ยไม่เข้า โอ้ไอ้เต้า แกจะหมุนทิ้งเพื่อ อู้เดี๋ยวหัวร้อนแล้วนะตัวเองติมหัวร้อนแล้วเด้อ นี่ไงบอกแล้วเจมาครึ่งแผงบอกเคไหลต่อดีไม่ไหลต่ออีก มาหมุนสุดท้ายโอ้โหหมุนสุดท้ายไม่เข้าไหวเต้ารอบนี้นะคะได้มา365 บาท 10 สตางค์นะทุกคนเข้าฟรีถึงได้300นี่ถึงว่าสุดจัดเลยนะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นหมุนนอกนะคะ bet 3เดี๋ยวติมจะลองเล่น bet 5เนาะเต็งเล่น bet 5แล้วก็ซื้อ bet 5ไปเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า bet 5นี่ซื้อแล้วปังไหม ติมเล่นทั้งทีก็ต้องปังอะเนาะ ไม่ปังไม่ใช่ไม่ต้องเรียกแล้วนะไอติมอะ รอบนี้ค่ะได้มา63 บาท 30 สตางค์นะไอ้ต้ามา20หมุนสุดท้ายใจนี่ไปอยู่ที่ bet 5แล้วนะ โบไปดินี่ไงครึ่งแผงเจไหลต่อนี่ไงหมุนหน้าทองหน้าแดงแดง โอ้โหกูลุ้นหน้าแดงเอาวายมาอีกแล้ว โอ้โหมารอบนี้ไม่เข้าอีกรอบนี้ได้มา71 บาท 85 สตางค์นะทุกคนมา20หมุนสุดท้ายมาไปเล่น bet 5เลยใจร้อนนะเนี่ย มาขออนุญาตเปลี่ยน bet นะไอ้เต้า โอ้โหเอไหลต่อเป็นไงกูสากดหยุดโอ้โหหน้าชมพู คูณ4นี่ไงหน้าทองโอ้ยเคแถว3โอ้ยเคแถว3ไม่มา รอบนี้ค่ะได้มา64 บาท 95 สตางค์นะเต็งมาลุ้น bet 5กันว่ะ bet 5ติมขอหมุนสัก10หมุนมาเดี๋ยวลองซื้อ bet 5ดู เคแถว3โบไปเด้อุ้ยวายมาคู่อีกแล้วมาคู่อีกแล้วดอกนี้ จังหวะนี้ใช่เลยถูกใจใช่เลยคูณ5ไหลต่อไปเด้ลูกพี่ โอ้โหตัวคูณนี่เข้าสนั่นนะตัวเองรอบนี้ค่ะได้มา109 บาท 50 สตางค์นะไอ้เต้า เจไหลต่อเจ โอ้โหกูลุ้นเจแม่งไม่เข้านี่ไม่อยากลุ้นแล้วนะพักหลังๆนี่ลุ้นตัวไหนไม่เข้าตลอด มา bet 5ไปขอสวยๆไปเลยลูกเพ่นี่แหละมาแบบไม่จกตา เบรกคือแหมหมุนอย่างกับลูกข่าง อ่ะช่องสุดท้าย จะเข้าไหมอีกตัวหนึ่งโอ้โหไม่เข้า แม่กะจะเอาสัก5ตัวสักหน่อย scatter มา10หมุนคูณ2นะเต้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า ซื้อ bet 5นี่จะปังไหม เพราะว่าเห็นพี่คนนึงซื้อมาส่งกันเข้ามาในกลุ่มว่าซื้อ bet 5ให้ดูหน่อยโหถือว่าปังมากๆเลยทุกคนเอาวายแถว2มาอีกแล้วนี่ไงมาครึ่งแผงแถว3ไปต่อโบไปดิครึ่งแผงเป็นไงคูณ10โอ้โหอย่างเดือดตัวเองรอบนี้ค่ะได้มา480 บาทนะคะเหลืออีก8หมุนสุดท้าย แน่หมุนทิ้งว่ะ นี่ไงน้ำเงินมาต่อเอาเขียวเขียวเขียวแถว3โบ๊ะไปดิเอาวายแถว3อีก วายแถว3เอาเรื่องเลยเอไหลต่อเอดิเอเอ้ยกูรู้เน่นี่ไงหน้าม่วงเข้าแทน โอ้โหรอบนี้อย่างสุดหวานเจี๊ยบเลยนายต้ารอบนี้ค่ะได้มา469 บาทเหลืออีก6หมุนสุดท้าย อ่ะคูณ20โอ้โหน้ำเงินไม่มา น้ำเงินดิโอ้โห ไอ้คูณ22เป็นไงล่ะลูกพี่ โอ้แกจะหมุนทิ้งเพื่อ โอ้โหตัวเองหมุนทิ้งไป2ไม้2ไม้สุดท้ายนี่หมุนทิ้งเลยแต่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะตัวเองซื้อเบ็ด5ไปได้มา1,022 บาท50 สตางค์นะทุกคนมาค่ะใครอยากปังตามติมแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าในต้าฝากกดติดตามช่องไอติมแล้วก็คอมเมนต์ช่องไอติมก็ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าในต้าบ๊ายบายค่ะ